สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพรปั้นเพ็ง เลขานุการมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน อดีตไวยาวัจกรวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวประเด็นเงินวัดหายนั้น ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ปปป.นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว พร้อมคณะเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วร่วมกับคณะทำงาน สิบแปด อรหันต์ โดยตรวจสอบเอกสารทางการเงิน บัญชีวัดมูลนิธิ รวมถึงการจำหน่ายวัตถุมงคล และยังมีหน่วยงานอื่นเช่น ปปท ปปช ดี เอส ไอ และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เข้ามาตรวจสอบด้วย ซึ่งทุกครั้งต่างยกคำร้อง เนื่องจากมูลนิธิและวัดสามารถชี้แจงได้ครบถ้วน นายพรระบุว่าการกล่าวอ้างว่าเงินมูลนิธิหาย สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทจึงไม่ถูกต้อง เพราะมูลนิธิหลวงพ่อเงินเป็นนิติบุคคล หากจะมีคดีอาญาฐานยักยอก ต้องเป็นมูลนิธิเองที่ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน แต่ในความเป็นจริงเงินไม่ได้หาย อีกทั้งตนในฐานะอดีตไวยาวัจกร ไม่ได้ดูแลบัญชีโดยตรง เพียงรับทราบจากการประชุมแต่ผู้ร้องเรียนรายหนึ่งเคยเป็นอดีตไวยาวัจกร และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมวัตถุมงคลมาก่อน จึงควรมีการตรวจสอบในส่วนนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าทุกครั้งที่ปปป.เข้ามาตรวจสอบ มักมีบุคคลภายนอกโดยเฉพาะอดีตนักการเมืองท้องถิ่น และกลุ่มที่เคยถูกศาลห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจการวัดเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งบางรายยังมีคดีความอยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมปัจจุบันวัดบางคลานยังคงจัดกิจกรรมทางศาสนาและงานบุญต่อเนื่อง มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อเงิน และมีการพัฒนาศาสนสถานให้ร่มรื่นสงบ ขณะที่กรณีการให้ข่าวเงินวัดหาย ยังคงเป็นประเด็นที่มูลนิธิและชาวบ้านในพื้นที่ต่างต้องการคำชี้แจงอย่างชัดเจน
ต้องเข้าใจต้องช่วยกันพัฒนาช่วยกันทำให้วัด ซึ่งเป็น หลวงพ่อเงินซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงในระดับประเทศและต่างประเทศ ทุกคนก็เวียนว่ายมาถึงแม้จะวัดที่อื่นจะเงียบแต่ที่นี่ก็ยังมีคนหลั่งไหลมาไหว้มากราบท่านอยู่เสมอ ครับ ครับ
ตรงนี้หวั่นไหวไหมคะว่าที่ปปทเข้ามาตรวจบิ๊กเต่าเข้ามาตรวจ
ถามว่า ถามว่าหวั่นไหวไหม ผมตัวเองผมผมไม่ได้หวั่นไหวเพราะผมไม่ได้เป็นเจ้าที่การเงินโดยตรงแต่การเงินเราเราถือว่าเราโปร่งใส นะมันอาจอาจจะมีอะไรที่บันทึกไว้บ้างอะไรแย้งกันไปกันมาแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีบัญชีที่ให้เห็นชัดเจนว่ามันไปอย่างนี้ นะครับ ที่บ้านเขาก็ไปตรวจค้นมาแล้วเมื่อเช้าตรวจค้นทั้งบ้านไวยาวัจกรสองบ้านสามบ้านไปตรวจกันหมดนะ เอกสารเราเลื่อนดูหมดทุกตู้ทุกเตียงทุกอะไรคุณอยากรู้อะไรคุณดูได้เลย นะก็เห็นได้เอกสารมาประมาณนี้ สองมันสักสิบแผ่นอะไรเนี่ยยี่สิบแผ่นก็ดูไปเพราะว่ามันเป็นเอกสารเก่าเก่าๆที่เราเคยชี้แจงเราเคยติดตามการเงินที่มันแล้ว ครับ คือเราก็รู้ว่าทราบจริงๆเราทราบมานานแล้วมันมีคนร้องเรียนเรา นะเรื่องให้มาตรวจสอบเรื่องการเงินการบัญชีแล้วก็ วัตถุมงคลของมูลนิธิและก็ของวัด พอดีวันนี้เขาก็ลงทีเดียวของวัดด้วยของมูลนิธิด้วย นะครับเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้
เปิดไมค์
ตำรวจได้เห็น นะครับตำรวจได้เห็น แต่ก็บอกไปนิดนึงว่ากลุ่มคนที่เป็นปฏิปักษ์กับวัดเนี่ยก็จะมักจะมาเดินวนอยู่รอบๆนะที่มาสร้างปัญหาให้ทุกวันวันเว้นวันก็มาเดินอยู่รอบๆเมื่อกี้ผมไล่ไม่บอกผมไล่ให้มายุ่งแถวนี้
เปิดตั้งนานแล้ว
นะครับเพราะมันสร้างปัญหาเยอะแยะ แต่เราอ่ะบริสุทธิ์ใจครับไม่กลัวผมมาทำงานวัดผมก็ไม่มีเงินเดือน <laughs> ทำในจิตอาสาทั้งนั้นแล้วเด็กๆมันก็จะเดือดร้อนกัน ครับ มีอะไรถามไหมครับ
แล้วมี มีกลุ่มคนที่ศาลห้ามเข้ามายังมีเข้ามาไหมครับ
มีครับมามาผมเก็บรวมหมดก็มีคุณอะไรคุณกิติศักดิ์คุณบุญเลิศ คุณบุญเลิศเนี่ยก็จะมาเกาะติดทางเก่าตลอดคุณกิติศักดิ์นี่เกาะติดตลอดแล้วก็ลูกน้องคุณกิติศักดิ์ นะก็คุณอะไรสลาวุฒิสิริ
แล้ว
สุขชัยวุฒิอะไรเนี่ย
เชื่อการตรวจค้นครั้งนี้มีเบื้องหลังอะไรไหมครับ
หรือทหาร การตรวจค้นมันก็เกิดจากอดีตไวยาวัจกรที่เสียประโยชน์ เสียประโยชน์บอกตรงและที่เสียประโยชน์ในเรื่องของ การรับเหมาก่อสร้างที่จะไปให้เขาพวกตัวเองซื้อวัตถุของพวกพวกตัวเอง นะเขาก็ทำทุกอย่างเพราะนั้นเรื่องพวกนี้ ผมดำเนินคดีไปแล้วแจ้งความดำเนินคดีและให้การดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
ท่านยังข้องใจอยู่ไหมคะว่า ศาลเนี่ย มีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องที่มีชื่อหลายคนเนี่ยเข้ามาแล้วยังวนเวียนอยู่
การจากเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเขา เขากลัวไหม เขาใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายใช่ไหมคำพิพากษาศาลฎีกาก็จริงคำพิพากษาศาลจริงได้สั่งห้ามแล้วห้ามเล่า เขายอมรับคำพิพากษานั้นไหม เขาก็ยังทำตัวเหนือกฎหมายมาวุ่นมาวายไปออกข่าวมากมายที่ออกข่าวโยงมาหาวัดบางคลานนี่แหละทำให้วัดมันเกิดความยุ่งเหยิงเสียหายจนเจ้าเจ้าว่าต้องรำคาญต้องเขียนใบลาออก นะครับซึ่งวัดกำลังจะเดินหน้าพัฒนาให้ดี นะครับเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาปีหกเจ็ดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นในวัดบ้างมีประวัติศาสตร์อะไรที่จารึกให้ชัดเจนบ้าง เมื่อสามมีนาหกเจ็ดต้องกลับไปดูได้คืออะไร นะทุกคนเนี่ย